โอ้ยหมานหมานครับหมานหมานตัวที่สองครับ นี่โอ้โหเริ่มเลยครับ ครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับก็มาพบกับแม่ปายสายป่ากับเวลาบ่ายๆนะครับ ก็พอดี วันนี้มีเวลาเร็วหน่อยนะครับก็จะเข้าหมายเร็วหน่อยเวลาเดี๋ยวนี้ก็น่าจะประมาณ บ่าย 2 โมงกว่าๆก็เกือบ3 โมงบ่าย 3 โมงนะครับโอ้โหแต่ว่า ง่วงนอนมากครับพอบ่ายๆ <laughs> แต่ว่า ก็มานั่งตกปลาดีกว่าครับถ้าเรา งีบหลับไปก็เดี๋ยวเสียเวลาครับโอเคครับผมก็ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราพลาดปลากดไปนะครับวันนี้ ก็จะมาตามหาปลากดก็อีกเช่นเคยนะครับแต่หมายสำหรับหมายวันนี้ก็เดี๋ยว คงจะหาหมายอื่นก่อนนะครับแล้วก็ยังไงก็จะกลับไปนั่งหมายเดิมที่เราโดนปลาดึงเขาแล้วนะครับหมายนี้ที่ผมจะเข้าเป็นตรงข้ามนะครับเป็นตรงข้ามจากหมายที่แล้วนะครับหมายที่แล้วของเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่ฝั่งแม่น้ำแต่ว่าผมจะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้น้ำแรงนะครับน้ำแรงแล้วก็เป็นพงหญ้านะครับเผื่อปลามันจะ ย้ายข้ามไปข้ามมานะครับโอเคมาลองดูกันนะครับว่าน้ำแรงๆนะครับก็เมื่อกี้แดดเปรี้ยงนะครับเดี๋ยวนี้ก็ มืดตึ๊บฝนจะมาอีกแล้วครับโอเคครับผม หมายนี้เป็น โอ้ย เป็นร่องน้ำลึกนะครับ พอดีก็มาดูเมื่อวานแต่ไม่ได้เอาเบ็ดมาครับ นู่นนะครับโอ้โหเป็นมี แนวหญ้านิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหาที่ลงเบ็ดแป๊บนึงว่ามันจะลงได้ไหมนะครับ นู่นนะครับฝั่งตรงข้ามนู้นก็ที่เรา ตกเมื่อวานนะครับแต่วันนี้จะลงข้ามฝั่ง เปลี่ยนมาดูนะครับ ไม่แน่นะครับกลางวัน เบ็ดปักคันไม้ไผ่อาจจะโดนนะครับเมื่อวานผมปักคันไม้ไผ่ทิ้งไว้นะครับ หลังจากที่โดนปลาดึงไปเมื่อวานก็กลับมาปัก คันไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยว จากหมายนี้เดี๋ยวเราคงจะขับรถข้ามไปฝั่งนู้นนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวหาทางลง ทางเข้าหมายนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหน่าจะพอได้ สวยพอได้ครับ โอ้ยโอ้โหเกือบไปกู นะครับ ตรงนู้นอาจจะสวยกว่านะครับเดี๋ยวต้องถางไปเรื่อยๆครับ ส่วนตัวผมแล้วผมชอบมาหมายที่คนไม่ค่อยนั่งตกกันครับ มีลุ้นเยอะกว่าครับผม มาหาหมายที่ทางเข้าลำบากที่มันยากๆแบบนี้มันอุ้ยมันมีลุ้นกว่าครับ นี่ครับโอ้โห อย่างสวยเลย มีลุ้นแน่นอนครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลงเบ็ดดูกันครับ ก็มาลองดูกันเลยกับหมายแรกนะครับ เลยเกือบ ออกไกลหน่อยครับ ผมปักไว้นะครับ ก็ยังเงียบอยู่เลยครับผม นี่ครับกระแสน้ำมันเปลี่ยนทางนะครับนะก็ ดูน้ำแรงไปแล้วครับ ไม่รู้จะลงเบ็ดได้เดี๋ยวคงหาย่อนแถวนี้แล้วกันนะครับ เมื่อวานเป็นวังวนสวยมากครับเสียดายจังวันนี้ เดี๋ยวคงจะย่อนเนี่ยครับย่อนตรงนี้แล้วกันนะครับ อุ้ย ก็ต้องเสี่ยงเอาแล้วครับอยากได้เสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือแล้วครับ อยากได้ปลาก็ต้องเข้าถ้ำปลาครับผม โอ้โหน้ำลึกมากแล้วก็ ถ้าใหญ่ๆจริงๆน่าจะงัด ลำบากครับตรงนี้ฮะ อะไรไม่รู้เล่นแล้วครับ น่าจะปลาเล็กครับ โอ้โห แป๊บเดียวเอาติดแล้ว โอ้โห มัน <laughs> ผ้าติดครับ ถึงว่าทำไมนี่ครับ มาแล้วครับผม เฮ้ย กดคังสาละวินไซส์สวยๆครับ ดู ไซส์แบบนี้ก็ใช้ได้เลยครับ โอ้ย หมานๆมาก่อนหนึ่งตัวครับ หวังว่าลูกพี่มันคงจะมีแถวนี้นะฮะ โอเคครับผม โอ้ย ทุกท่านครับ ก็มาตัวเดียวครับ เงียบไปแล้วครับผม ก็เดี๋ยวสักพักผมคงจะย้ายหมายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปักคันไม้ไผ่ทิ้งไว้นะครับ นี่ครับ วันนี้ใช้เหยื่อหอยเชอรี่นะครับ นี่ครับผม เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปักทิ้งไว้นะครับ ดูสภาพหมายยังไงก็น่าจะมีตัว แต่ว่ามันจะออกมาไม่ออกมาแค่นั้นแหละครับ เจอตัวเล็กอยู่ตัวเดียวนะครับ จริงๆน่าจะมีตัวใหญ่นะครับตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาปักเบ็ดกันเลยครับผม โอเค เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวจะไปใส่ตรงท้ายกอหญ้านู่นอีกคันหนึ่งนะครับ โอเคครับผม เป็นทางเข้าอีกหมายหนึ่งนะครับ ไปดูก่อนว่าจะมีที่ลงเบ็ดไหมนะครับ โอ้โห โอ้โห เป็นรกจัง ลองดู ลองนั่งหย่อนดูแถวนี้สักคันนะครับ เผื่อจะมีตัวครับผม แวก ใครเอาไก่ทิ้งวะเนี่ย ดู โล่งครับ โล่งโจ้งเลยครับผม เดี๋ยวลองหย่อนดูครับ เผื่อจะมีตัวครับ มาลองดูกันกับน้ำตื้นๆแบบนี้จะมีตัวไหมครับ ไม่ติดกระดงกระดิ่งอะไรแล้วครับ มีตัวปล่อยให้ลากเต็มที่ครับ เปิดหน้าลอกให้เรียบร้อยครับผม ที่อย่างนี้มีตัว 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 แหม โอ้ย ที่หมายโล่งๆอย่างนี้มีตัวครับ ไก่คังไซส์เท่าๆเมื่อกี้เลยครับ โอ้โห นี่ครับ ไก่คัง กดคังสาละวินครับ เมื่อไหร่จะเจอ ยักษ์เนี่ย โอ้ย หมานๆครับ หมานๆ ตัวที่สองครับ นี่ โอ้โห เบ้อเริ่มเลยครับ นะครับ โอเคครับ ก็หมายละตัวเองครับ เงียบอีกแล้ว สองหมายสองตัว โอเคครับผม เดี๋ยวย้ายไปหาหมายที่มันสวยๆกว่านี้ดีกว่าครับ ครับผม ก็ตอนนี้น่าจะปาเข้าไปเกือบ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ เราก็ย้ายมา เมื่อกี้ก็พูดผิดนะครับ เมื่อกี้หมายที่สาม นี่ก็หมายที่สี่แล้วครับ ยังได้สองตัวครับ ยังไม่เจอตัวใหญ่เลยครับผม อีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ โอ้โห ไซส์เดียวกันเลยครับ สามตัว แต้มที่สามครับ นี่กดคังสาละวิน หมานๆเลยครับผม โอเคครับ มาลุ้นกันต่อครับผม ครับผม ก็ปลากดเราก็ยังได้มา โอ้ย มาอยู่สามตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองย้ายอีกสักหมาย โอ้ย ทรายดูด หมายสองหมายก่อนที่ โอ้ ก่อนที่มันจะมืดนะครับ ก็ยังได้อยู่สามแต้มนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย ทรายดูดครับ โอ้โห เดินลำบากจริง อุตส่าห์เดินขึ้นลำห้วย คิดว่าจะง่ายๆ โอเคครับผม โอเคครับ ก็ขึ้น โอ้ย มาเลยเนี่ย โอ้ ก็ขึ้นได้เรียบร้อยครับ โอ้ย นี่ครับแล้วก็มาถึง อีกหมายหนึ่งนะครับ ตลิ่งทรุดเหมือนกันครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับ โอ้ย ครับผมก็ หมายนี้สวยมากแต่เงียบอีกแล้วครับ เดี๋ยวก็ลองย้ายอีกสักหมายครับเดี๋ยวไปนั่งอีกสักหมายตรงนี้ไอ้หญ้ามันรกโอ้โหลิ้นเยอะมากครับ คันหมดแล้วครับผม และกระแสน้ำมันค่อนข้างจะแรงนะครับก็คือ ถ้าโดนก็คงจะโดนตัวใหญ่แต่ว่าถ้าไม่มีก็จะเงียบอย่างเงี้ยครับส่วนไซส์พอเหมาะส่วนมากน้ำแรงๆนี่มันไม่ค่อยชอบอยู่ครับ เดี๋ยวลองไปหาที่พงหญ้ามันรกๆแล้วก็ มีลุ้นกว่านี้ดีกว่าครับผม ถ้าหมายแบบนี้จริงๆมันต้องกลางคืนนะครับถ้ากลางคืนจะมีลุ้นนะครับเป็นวังวนเป็นน้ำลึกๆแบบนี้กลางคืนออกหากินนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวถ้ามีเวลาคงได้ทำคลิปกลางคืนนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยุ่งๆกลางคืนไม่ค่อยได้ออกตกนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลองย้ายหมายกันครับครับผมก็มาลองหมายนี้อีกสักหมายก่อนที่จะมืดนะครับกำลังจะมืดพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับ แต่ว่าหมายนี้โอ้โหรกยุงเยอะมากมืดไปนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ หลุดไปแล้วมั้งครับ ครับผมนะก็มาถึงหมายนี้ก็กำลังจะมืดแล้วครับ ก็ยังเงียบนะครับหมายนี้ก็ ปลาก็ไม่แตะนะครับก็ยังเงียบแล้วก็เรา จะได้เวลากลับกันแล้วแต่ว่า เดี๋ยวผมจะปักคันไม้ไผ่ทิ้งไว้ตรงนี้อีกสักคันหนึ่งครับนี่ครับผม คันไม้ไผ่เหยื่อหอยเชอรี่นะครับนี่ครับเหยื่อหอยเชอรี่ก็เหลือ2ตัวครับผม บางทีก็มีหลายท่านถามว่าเหยื่อหอยเชอรี่ไอ้เกี่ยวยังไงนะครับ เหยื่อหอยเชอรี่ก็เป็นเหยื่อหอยเชอรี่สดนะครับผม ทุบเปลือก <coughs> เราจะทุบเปลือกออกแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวทั้งตัวแบบนี้ครับ ถ้าตัวเล็กเราก็ใส่สามตัว ส่วนตัวใหญ่ๆเราก็ใส่สองตัวให้เต็มตัวเบ็ดนะครับ นี่ครับผม เกี่ยวให้เต็มตัวเบ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะปักไว้ข้างล่างเนี่ยนะครับ น้ำก็น่าจะลึกประมาณเมตรกว่าๆ เกือบ 2 เมตรนะครับ ตรงนี้ ครับผม เดี๋ยวเราก็มาสรุปผลงานกันนะครับ ผลงานวันนี้ก็ถือว่าไม่เหี้ยวนะครับ ก็ได้ไอ้กดมาสามตัวนะครับ ไอ้กดมาสามตัวก็ไซส์พอแกงเลยนะครับ นี่ครับผม นี่เลยครับ โอ้โห ไซส์ก็ถือว่าไม่เล็กนะครับ กดคังสาละวินนะครับ วันนี้ก็เป็นไซส์มันมือเลยครับ ไซส์ป่วนเลยนะครับ ก็ไซส์ใหญ่ๆ เรายังไม่เจอนะครับผม ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่รับชมและกดติดตามช่องแม่ปายสายป่ามาโดยตลอดนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็มืดแล้ว เราก็ต้องกลับบ้านไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ยังไม่เจอปลาใหญ่นะครับ ก็จะหาไปเรื่อยๆ เผื่อจะเจอสักตัวนะครับ โอเคครับผม ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ